ฉลามอะเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด เพราะมันชอบงับคุณ แต่ผมอะชอบคุณงับ
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เนาะครูก็จะขอฝากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ในเรื่องของอ่าการแก้ปัญหานะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้เขียนรหัสลำลองกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะขอทบทวนอีกรอบนึงนะคะ การแก้ปัญหาจะมีอยู่ด้วยกันสี่ขั้นตอนใช่ไหมคะ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นการกำหนดและวิเคราะห์รายละเอียดของปัญหานะคะ สองเป็นการวางแผนการแก้ปัญหา สามการดำเนินการแก้ปัญหาและสี่การตรวจสอบและการปรับปรุงนะคะ ซึ่งการเขียนรหัสลำลองนะคะ ถ้าเรายังจำได้นะคะ การเขียนรหัสลำลองจะอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ แน่ลืมใช่ไหม การเขียนรหัสลำลองจะอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งการวางแผนการแก้ปัญหาเนี่ยจะมีอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือ หนึ่ง รหัสลำลองนะคะ การแก้ปัญหาโดยการวางแผนการแก้ปัญหาโดยใช้รหัสลำลองนะคะ และสองนะคะ ก็คือผังงาน อ่า ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา เราจะนำรหัสลำลองที่เราเคยเขียนไว้เนี่ยมาทำเป็นผังงานนะคะ เรามาดูกันว่าผังงานคืออะไรนะคะ นี่เห็นไหม การวางแผนการแก้ปัญหาจะมีอยู่สองแบบนะคะ เนาะ เราจะวางแผนการแก้ปัญหาสำหรับพัฒนาโปรแกรมนะคะ ก็คือใช้รหัสลำลองหรือผังงาน โดยวิธีการแก้ปัญหาที่ได้เนี่ย เราจะเรียกว่าขั้นตอนวิธีหรือคำว่าอัลกอริทึมนะคะ จำกันให้ได้นะ เนาะ ซึ่งการวางแผนนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเขียนผังงานเหมือนกับด้านขวาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะทำยังไง และสัญลักษณ์จะมีอะไรบ้างนะคะ เลื่อนลงมา อ่า ตรงนี้ผังงานนะคะ คำว่าผังงานภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า flow chart นะ flow chart ตรงนี้นะคะ นักเรียนโจทย์ไว้เลยนะคะ ในสมุดของนักเรียนหน้าไหนก็ได้เนาะ บันทึกตามวิดีโอที่ครูสอนไปนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าครูจะมาทำการทดสอบทีละคนนะคะ ว่านักเรียนสามารถที่จะทำงานนั้นได้ไหมนะคะเนาะ ผังงานเนี่ยจะเป็นการแผนภาพนะคะ ที่แสดง
我能够相信一切幸福的感觉，
ลำดับขั้นตอนของการทำงานอัลกอริทึม นะคะ เพื่อนะคะเพื่อรวบรวม
就算时间在改变我们之间，
จัดลำดับความคิดนะคะให้เห็นขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนนะคะเนาะ
你的笑容让我慢慢感觉。
โดยจะมี
我相信朋友不会离开我的身边，
สัญลักษณ์ flow chart ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์สัญลักษณ์ flow chart ตรงนี้นักเรียนสามารถไป
我会一直陪在你身边，永远。
ดูเพิ่มเติมในหนังสือนะคะ
你的寂寞
หนังสือจะอยู่หน้าที่
让我渐渐了解。
สามสิบ ถึง สามสิบเจ็ด นะคะ
我想给 你一个最温暖的拥抱，让你能有更幸福的依靠。
คำว่าสัญลักษณ์ flow chart เนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ บ ริษัทนะคะของอเมริกาเนาะ
你的快乐
ชื่อย่อ เอ เอ็น เอสไอ นะคะเป็นเขา
是我健步走。
ได้สร้างสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ เป็นสัญลักษณ์สากล ฉะนั้นเวลาวาดสัญลักษณ์ต้องวาดตามที่เขามีให้นะคะ และต้องเหมือนกับสัญลักษณ์ที่เขามีให้ เราจะวาดสัญลักษณ์อื่นไม่ได้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าสัญลักษณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ อ่า อันที่หนึ่งเลยนะคะ อันที่หนึ่งเลย คือสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่าเริ่มต้นและจุดจบนะคะ เริ่มต้นหรือจบนะคะ ของการทำงานเนาะ ในรหัสลำลองจะมีคำว่าเริ่มต้นและจุดจบนะคะ แล้วการเขียนผังงานก็มีคำว่าเริ่มต้นและจุดจบเช่นเดียวกันนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า start นะคะ S T A R T start and end นะคะ E N D เนาะ อันนี้โจทย์คำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปในหนังสือด้วยนะคะ อ่า เราจะใช้ภาษาอังกฤษแทนภาษาไทย เราจะไม่ใช้ภาษาไทยแล้วนะคะเนาะ สัญลักษณ์อันที่สองนะคะ มีชื่อว่าการนำข้อมูลเข้าและออกแบบทั่วไปนะคะ การนำข้อมูลเข้าและออกนะคะ ภาษาอังกฤษมีชื่อว่า input นะคะ และ output นะคะ output อ่า ถ้าเนาะ ยกตัวอย่างเนาะ อยากกินไข่เจียวอย่างเงี้ยค่ะ อยากกินไข่เจียว ข้อมูลเข้านะคะ input เนี่ย เวลาถ้าเราไปเขียนสัญลักษณ์ เราก็ต้องเขียนแบบนี้ input อยากกินไข่เจียว ต้องใช้อะไร ก็ต้องใช้ไข่ไก่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียนในสัญลักษณ์ไข่ไก่นี้นะคะ ถ้า output ก็จะใช้ตัวนี้เช่นเดียวกัน อยากกินไข่ไก่ เอ่อ อยากกินไข่เจียว output ก็ต้องเป็นไข่เจียวนะคะเนาะ อันนี้ใช้ input and output นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติงาน ภาษาอังกฤษนะคะ มีชื่อว่า process นะคะ P R O C E S S นะคะ process เป็นการประมวลผลหรือการกระทำนะคะ อ่า ให้นึกถึงเลยว่ามันเป็นการปฏิบัติงานหรือการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น การสวมเสื้อ การใส่แขนซ้ายแขนขวาเนี่ย คือเป็นการกระทำหมดเลยนะคะ เราจะเรียก เราจะใช้สัญลักษณ์นี้แทนการกระทำนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ คือการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจก็คือเป็นการตัดสินใจที่ต้องเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าหากเราไปเจอปัญหานะคะ ก็ต้องเป็นปัญหาที่มีการตรวจสอบการทำงาน หรือเป็นปัญหาที่ต้องตรวจสอบว่าเรา ถ้าหากเราไม่ทำสิ่งนี้ เราจะไปทำสิ่งนี้แทนนะคะ โดยการตัดสินใจเนี่ยจะใช้คำว่าใช่หรือและไม่ใช่นะคะ เนาะ ใช่และไม่ใช่นะคะ ในการเลือกกระทำ สมมติ อ่า ในเรื่องของการเดินทางไปโรงเรียนเนาะ ปัญหาของการเดินทางไปโรงเรียนที่นักเรียนเขียนไปในรหัสลำลองเนี่ยนะคะ ถ้าในของการยืนรอรถโดยสารเนี่ยจะมีการตรวจสอบใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้แหละค่ะจะใช้ในการตัดสินใจตรวจสอบว่ามีรถโดยสารประจำทางหรือไม่ ถ้ามีเนาะ ถ้ามีเราจะไปขึ้นรถโดยสารประจำทาง แต่ถ้าไม่มีเราจะไปรอรถรับจ้างใช่ไหมคะ ฉะนั้นการกระ การกระทำเนี่ย การตัดสินใจเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ แล้วเราจะลากเส้นออกมานะคะ ลากเส้นออกมาเพื่อเลือกกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เลือกกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ นี่ครูเขียนตัวอย่างมาให้ แล้วเราจะใช้คำว่าใช่กับไม่ใช่อยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าใช่เราจะกระทำไว้ตรงนี้ เราจะเขียนตัวอักษรไว้ด้านบนเส้นนะคะ ใช่กับไม่ใช่แบบนี้ ถ้าใช่ไปขึ้นรถโดยสารประจำทางเนาะ รหัส อ่า ผังงานด้านล่างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สี่เหลี่ยมเนาะ ไปขึ้น อ่า โบกใช่ไหม โบกรถโดยสารประจำทางนะคะ ใช้ประมาณนี้เนาะ เวลาเราไปเขียนผังงานนะคะ ให้เราทำประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือการตัดสินใจ อ่า การตัดสินใจภาษาอังกฤษนะคะ คือ decision นะคะ decision S I O N อ่ะ นะคะ จดคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวครูจะทดสอบนะคะ คาบหน้านะคะ ต่อไปเป็นผังงาน อ่า ของในเรื่องของทิศทางนะคะ ทิศทางเนี่ยนะคะ มีชื่อว่า line flow F L O W นี่ตัว E นะ เดี๋ยวก่อน ตัว E line flow นะคะ line flow ก็คือเป็นเส้นแสดงทิศทางการทำงานนะคะ การเขียนลูกศรต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าเป็นในสมุดของนักเรียนเนาะ เวลาเราเขียนลูกศรแสดงทิศทางการทำงานเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนใช้นะคะ ดินสอหรือปากกาก็ได้ขีดลงมาหนึ่งขีด จากนั้นก็ทำหัวลูกศรนะคะ ให้มีความแหลมๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่วาดลูกศรที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วทำทึบๆแบบนี้ไม่เอานะคะ อันนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ บางคนเขียนหัวลูกศรมาแบบนี้ แล้วก็ทำใหญ่แบบนี้ แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการวาดแค่นักเรียนขีดเส้นลงมาหนึ่งเส้น แล้วทำหัวลูกศรแบบนี้ก็พอนะคะ อันนี้คือการใช้ line flow หรือทิศทางนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเนาะ อ้อ ก่อนจะดูตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าผังงานเนี่ยจะมีอยู่ จะมีการทำงานแบ่งเป็นสามแบบนะคะ การทำงานแบบสามแบบมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งการทำงานแบบลำดับนะคะ การทำงานแบบลำดับเนี่ยจะเรียงจากบนลงล่างนะคะ นักเรียนลองดูในสมุดของตัวเองเนาะ ถ้าเทียบการทำงานแบบลำดับ ถ้าเทียบกับปัญหาที่นักเรียนได้รับนะคะ โจทย์ปัญหาที่นักเรียนได้รับ ห้าข้อนั้นนะคะ จะเทียบได้กับปัญหาก็คือ หนึ่ง การแปรงฟันนะคะ หนึ่ง คือการแปรงฟัน อ่ะ แล้วมันเรียงลำดับยังไง การเรียงลำดับก็คือมีเป็นการทำงานจากบนลงล่าง มีการทำงานเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้เรียกว่าการทำงานแบบลำดับนะคะ ผังงานการทำงานแบบลำดับ การแปรงฟัน สอง นะคะ การสวมเสื้อ อ่า การสวมเสื้อนะคะเนาะ จะเป็นการกระทำที่สมมติ อ่า ครูจะวาดให้ดูเนาะ อันนี้เป็นเริ่มต้นใช่ไหมคะ เป็นเส้นเริ่มต้น อ่า เริ่มต้น แล้วมันจะเรียงลำดับลงมา หนึ่งการกระทำนะคะ จะเรียงลงมาแบบนี้ แล้วก็มีลูกศรลงมานะคะ แล้วก็วาดแบบนี้ อันนี้คือการทำงานแบบลำดับนะคะ วาดลงมา เริ่มต้นแล้วสุดท้ายก็จะเป็นจุดจบนะคะ เวลาวาดก็คือเวลาวาดสัญลักษณ์เริ่มต้นและจุดจบเนี่ย ให้ทำเส้นขนานสองเส้นแบบนี้ แล้วค่อยมาวาดโค้งๆนะคะ จะทำให้สัญลักษณ์ของเราสวยงามขึ้นนะคะเนาะ วาดโค้งๆสวยๆนะคะ เพื่อให้สัญลักษณ์เนี่ยมันใกล้เคียงกับสัญลักษณ์สากลมากที่สุดนะคะเนาะ การวาดอันนี้เรียกว่าการทำงานแบบลำดับนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปการถ้าเป็นการทำงานแบบทางเลือกล่ะนะ แบบทางเลือกอย่างที่บอกเนาะ ถ้าเป็นการทำงานในแบบทางเลือกก็ต้องเลือกทำกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบในปัญหาที่นักเรียนได้ในรหัสลำลอง การทำงานแบบทางเลือกก็จะเปรียบเทียบได้กับปัญหาก็คือ เอ่อ หนึ่งก็คือการเดินทางไปโรงเรียน อ่า มีทางเลือกยังไงนะคะ นักเรียนมาดูเนาะ ถ้าเวลาวาดนะคะ เราก็จะใช้ อ่า สัญลักษณ์นะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นและจุดจบเราจะใช้สัญลักษณ์นี้เสมอ อ๋อ ตะกี้ครูบอกว่าให้วาดเส้นขนานก่อน สองเส้นนะคะ ที่เท่ากันนะคะ อ่า แทนการเริ่มต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น S T เวลาวาดนะครูจะซูมให้ดู S T A R T start แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ลงมาแบบนี้ start การเดินทางไปโรงเรียนเริ่มต้นด้วยทำอะไรนะ การเดินทางไปโรงเรียนเนี่ย เราต้องเริ่มต้นด้วยการยืนรอรถใช่ไหมคะ เวลานักเรียนเขียนเนี่ยนะคะ ให้เขียนแบบ ให้เขียนเต็มๆเลยการกระทำที่ทำเนี่ย ยืนรอรถโดยสารประจำทางใช่ไหม ประจำทางอ่ะ อันนี้ครูวาดแคบไปหน่อยเนาะ มันอาจจะต้องตรงๆหน่อยยืนรอรถโดยสารประจำทางนะคะ ดังนั้นจะเป็นการตรวจสอบใช่ไหมคะ อ่า การตรวจสอบเนี่ย สัญลักษณ์ที่เราใช้ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ่า สัญลักษณ์ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจ แล้วก็วาดลงมาเนาะ ลูกศรนะคะ นักเรียนสังเกตลูกศรเวลาครูวาดเนี่ย จะต้องติดกับสัญลักษณ์เลยนะคะ ลูกศรจะไม่อยู่ห่างสัญลักษณ์นะคะ อ่า เลือกเดินทางเนาะ อันนี้ก็เราก็จะ เราก็จะใส่ตรวจสอบ ตรวจสอบ ตรงนี้ ตรวจสอบมีรถโดยสารประจำทาง หรือไม่ใช่ไหมคะ ตรวจสอบ อ่า ที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้ามีเราจะไปกระทำอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราจะไปกระทำอย่างหนึ่งใช่ไหม อันนี้คือเราก็วาดลูกศรลงมา วาดลูกศรลงมา ถ้ามีเนาะ แต่ถ้ามีเราจะใช้คำว่าใช่นะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีเราจะใช้คำว่าไม่ใช่นะคะ ถ้ามีไปทำอะไร ถ้ามีก็คือไปขึ้นรถโดยสารประจำทางนะคะ อะไรก็คือโบกรถโดยสารประจำทาง อ่ะ เขียนไป แต่ถ้าไม่มีเราจะไปโบกรถรับจ้าง นักเรียนก็เขียนไป เสร็จแล้ว ลูกศรมันก็จะมาชี้รวมกัน อ่ะ เวลาวาดก็วาดแบบนี้ แล้วก็วาดลูกศรลงมา แล้วเมื่อโบกรถแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้ให้ไปเติมเองเนาะ อันนี้ครูเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่แหละเรียกว่าการกระทำแบบมีทางเลือกนะคะ เนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำเนี่ย ถ้าเทียบ ถ้าให้ อ่า เลือกเนาะ การทำงานแบบวนซ้ำเนี่ย ในปัญหาของนักเรียนก็จะมีอยู่สองอันนะคะ ก็คือ หนึ่ง การทอดไข่นะคะ และสองก็คือการล้างจานนะคะ การล้างจาน การกระทำแบบวนซ้ำจะเป็นการกระทำที่ เราจะทำจาก ถ้าสมมุติเรากระทำการกระทำใดกระทำหนึ่งเนี่ย ถ้ามันไม่เสร็จเนี่ย มันจะวนกลับมาที่เดิมเนาะ ครูจะเปรียบเทียบให้ง่ายๆ อย่างเช่นการทอดไข่นะคะ สมมุติถ้าเราถึง อ่า เริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็วาดเลย จะมีการเริ่มต้นใช่ไหม สมมุติเนาะ อันนี้วาดคร่าวๆเริ่มต้น แล้วก็จะมีการกระทำออกมาสักหนึ่งกระทำ สองการกระทำเนาะ ทีเนี้ยอย่างเช่นของการทอดไข่เนี่ย ถ้า ถ้ามันมีการตรวจสอบนะคะ มีการตรวจสอบแบบนี้ ตรวจสอบ อ่ะ มันจะมีตรวจสอบ ตรวจ อ่ะ ตรวจสอบ ว่าน้ำมัน ว่าน้ำมัน น้ำมันร้อนหรือไม่ใช่ไหม น้ำมันร้อน หรือไม่ ถ้าตรวจสอบเนี่ย ถ้าน้ำมันร้อนจะไปทำกระทำหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่ร้อน มันจะกลับไปทำกระทำอันเดิมนะคะ เวลาเราวาดเนาะ ถ้าใช่ก็จะมาทำกระทำนี้ เราก็เขียนถ้าใช่ ก็จะไปกระทำแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำมันร้อนก็จะใส่ไข่ใช่ไหม ใส่ไข่ลงไปในกระทะอย่างเงี้ย ใส่ไข่ลงไปในกระทะ ใส่ไข่ลงกระทะ แต่ถ้าน้ำมันไม่ร้อนล่ะนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนก็จะกลับมาทำเหมือนที่ครูบอก ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันจะกลับมาที่การกระทำเดิม เวลาวาดนะคะ ก็คือ ให้หัวลูกศรเนี่ยมาชี้ตรงกลางเส้นของการกระทำเดิมเนาะ มันจะต้องมาตรวจสอบเหมือนเดิม สมมุตินะคะ ตรวจสอบว่าน้ำร้อน ถ้าใช่ก็ไปทำการกระทำนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ต้องรอ รอให้น้ำมันร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการทำงานแบบวนซ้ำนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่าง การทำงานแบบทางเลือกนะคะ อ่า ถ้าเวลาวาดจริงๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ การทำงานแบบทางเลือกเนี่ย ใช้การใช้สัญลักษณ์นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ การใช้สัญลักษณ์เขาจะเป๊ะมาก เวลานักเรียนวาด นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ห้ามวาดมือ ห้ามวาดใช้มือล่างมาเด็ดขาดเนาะ มาดูนะคะ เวลาการทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ กิจกรรมที่สี่นะคะ ชื่อว่าผังงานเนาะ ให้เขียนลงในสมุดนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เอารหัสลำลองนั้นนะคะ ที่อยู่ในสมุดของเรามาเขียนเป็นผังงาน โดยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนทำในเรื่องของการสวมเสื้อนะคะ การสวมเสื้อ แล้วก็ใส่วงเล็บด้วย การสวมเสื้อเนี่ยเป็นการกระ การทำงานแบบลำดับ อ่า เขียนแบบนี้ลงในสมุดนะคะ เนาะ กิจกรรมที่สี่นะคะ ก็เขียนโจทย์ไปเลย จากนั้นนักเรียนก็วาดเลย การสวมเสื้อเริ่มต้นใช่ไหมคะ เริ่มต้นทำยังไง เริ่มต้นเราก็วาดสัญลักษณ์ลงไปในสมุดเราประมาณนี้ เนาะ อ่า การกระทำจะต้องใช้สัญลักษณ์และใช้สัญลักษณ์เริ่มต้นและจบเสมอ เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็เขียน S T A R T แบบนี้ แล้วก็นักเรียนก็วาดลูกศรลงมานะคะ การสวมเสื้ออันดับแรกเราต้องทำยังไงก่อน อ่า ถ้าเป็นการกระทำใช่ไหมคะ ครูบอกว่าเราต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็น process ใช่ไหม ก็คือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน เพราะว่าเรากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหม เราก็เลือกมาเลย หยิบเสื้อ อ่า เขียนแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ทำข้อต่อๆไปนะคะ นักเรียนก็เขียนลงมา หยิบเสื้อแล้วต้องทำยังไงต่อนะคะ หยิบเสื้อแล้วต้องทำยังไงต่อ อ่า เราก็มาใส่นะคะ อันนี้ก็จะจบข้อที่หนึ่งเนาะ เมื่อเราเขียนลงมาเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ อืม เขียนลงมา สมมติเราเขียนเสร็จแล้ว ลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คือเมื่อมีสตาร์ทแล้วก็ต้องมีจุดจบเสมอนะคะ อย่าลืมเด็ดขาด มีเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบนะคะ แล้วอันนี้เราก็เขียน end นะ นี่คือตัวอย่างการเขียนลงในสมุดนะคะ งานวันนี้ที่นักเรียนจะได้ทำนะคะ เขียนให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ อันนี้เป็นแค่ในนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ครูทำให้ แต่มันจะมีขั้นตอนการสวมเสื้อมีกี่ขั้นตอนนักเรียนเอามาใส่ในช่องตรงนี้เขียนให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ ครูแนะนำว่าหนึ่งขั้นตอนเนี่ยต่อหนึ่งหน้าสมุดไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ สังเกตเนาะ เตือนเลยนะคะ เตือนเลยนะคะ ขอดอกจันเตือนไว้เลย หนึ่งก็คือใช้ปากกาน้ำเงินเขียนนะคะ ใช้ปากกาน้ำเงินเขียน ปากกาน้ำเงินนะคะ เขียนตัวหนังสือนะคะ เขียนตัวหนังสือเนาะ สองนะคะ ให้ใช้ปากกาน้ำเงินเขียนหนังสือ แล้วก็สองก็คือ นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ถ้านักเรียนเขียนมือวาดมือมาโดยที่ไม่ใช้ไม้บรรทัด ครูไม่รับงานนะคะ นักเรียนต้องกลับไปทำใหม่นะคะ เนาะ อ่ะ ข้อหนึ่งก็คือการสวมเสื้อที่ครูจะให้เราทำ ส่วนข้อสองนะคะ สองรหัสผังงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือในเรื่องของการ การเดินทางไปโรงเรียนเนาะ เอางี้เวลาทำในสมุดใช่ไหม ครูบอกว่าหนึ่งหน้า หนึ่งหน้าต่อหนึ่งข้อใช่ไหม ข้อสอง ถ้าอยู่ในสมุดนักเรียนก็มาเขียนเลย สอง การเดินทางไปโรงเรียน การเดินทางไปโรงเรียนเป็นการทำงานแบบ แบบไหนนะ เป็นการทำงานแบบ อ่ะ ไปใส่มา เป็นการทำงานแบบไหน แล้วก็ใส่วงเล็บมา นะ จากนั้นนักเรียนก็วาดรหัสลำลองเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ แต่การเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยจะเป็นการทำ ทำงานที่มีการตรวจสอบเนาะ ฉะนั้นเวลาวาดนะคะ นักเรียนก็วาดปกติแบบนี้เลย แล้วขั้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบใช่ไหม อ่า นักเรียนก็ต้องใช้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องวาดแบบสี่เหลี่ยมเป๊ะเหมือนเขาก็ได้นะคะ ก็คือวาดให้มันเฉียงๆออกมานิดนึงก็ได้ เราจะได้เขียนตัวหนังสือที่อยู่ในกรอบเนี่ย มันจะได้เขียนตัวหนังสือพอนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตรวจสอบ มีรถอะไรเขียนตรงนี้ แล้วก็แยกออกมา ถ้าใช่ไปทำสิ่งหนึ่ง ใช่ไหมคะ ที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้าใช่ไปทำสิ่งหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่เราจะมาทำสิ่งหนึ่งนะคะ วิธีเขียนก็ใช่กับไม่ใช่ แบบนี้นะคะ ตัวอย่าง พอได้ขั้นตอนเสร็จปุ๊บ ถ้าใช่มาทำสิ่งหนึ่งปุ๊บ ไม่ใช่ทำสิ่งนี้ปุ๊บ จากนั้นลูกศรชี้ลงมานะ เวลาวาดนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลือง หนึ่งข้อต่อหนึ่งหน้าไปเลย หนึ่งข้อต่อหนึ่งหน้าไปเลยนะคะเนาะ มันจะได้สวยๆเวลาทำนะคะ การกระทำนี้ลงมาเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปลองใส่มานะคะ จะมีอยู่สามข้อนะคะ ที่จะให้ทำวันนี้เนาะ ข้อหนึ่งก็คือการสวมเสื้อใช่ไหมคะ สอง การเดินทางไปโรงเรียนและข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือในเรื่องของข้อที่สามตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การล้างจาน ให้เลือกเอา จะเอาการล้างจานหรือห้องนี้พิเศษหน่อย การล้างจานหรือการทอดไข่ก็ได้ ให้นักเรียนเลือกเอานะคะ แล้ววงเล็บบอกว่าเป็นการทำงานแบบ แบบ แบบไหนนะคะ ใส่มา ให้เลือกทำนะคะ ระหว่างการทอดไข่กับการล้างจานนะคะ อันนี้ให้เลือกเอาข้อสาม ฉะนั้นจะมีสามข้อนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้รวบรวมนะ ให้หัวหน้าห้องนะคะ หัวหน้าห้อง รวมสมุดนะคะ สมุด ส่งที่โต๊ะครู ครูมุกนะคะ ห้องพักครูคอมนะ คอมพิวเตอร์นะคะ คาบหน้าเราจะมาตรวจสอบความเข้าใจพร้อมเพรียงกันนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนทำงานแบบมีความสุขนะคะ ขออย่าส่งเสียงดัง แล้วก็ขอรักษาความสะอาดห้องเรียนด้วยนะคะ ด้วยรักจากครูมุกค่ะ